Icon Yellow เริ่มต้นที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ
ออกบิ๊กไบค์รู้ผลประเมินไวใน สาม นาที เช็ควงเงินกับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท
ตอนนี้เราอยู่ที่งานเปิดตัว New Scrambler นะครับ หรือ Ducati Scrambler โฉมใหม่เพิ่งเปิดมาเลยนะครับ ด้วยราคา Icon Yellow เริ่มต้นที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ จะมีกันมาทั้งหมด สาม รุ่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าในตัวรุ่นย่อยมีอะไรยังไงบ้างนะครับ นี่คือทั้ง สาม รุ่นนะครับ มีทั้ง Icon Yellow Full Throttle นะครับ แล้วก็ Night Shift นะครับ และอยากจะบอกว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับ คนที่จองภายในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ จะได้ในส่วนของ Gift Voucher อ่า เห็นไหมครับ นี่คือราคานะครับ แต่ราคา New Night Shift นะครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าจองวันนี้ได้ Voucher สามหมื่นห้าพัน บาท แล้วก็ในส่วนของ Full Throttle สี่แสนหกหมื่นสี่พัน บาท Gift Voucher อีก สามหมื่นห้าพัน นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Icon Yellow เริ่มต้น สามเก้าเก้า สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ก็ได้ในส่วนของตัว Gift Voucher สามหมื่นห้าพัน เช่นกัน เพราะฉะนั้นดังนั้นเนี่ยที่เห็นราคาเนี่ย ราคาแนะนำเท่าไหร่ ได้ Gift Voucher สามหมื่นห้าพัน บาทเลย Icon Yellow ก็อยู่ที่ สามแสน กลางๆนะครับ อันนี้ก็เป็นการเปิดตัวในประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยนะ ผมมีโอกาสได้เห็นตั้งแต่ในงาน EICMA แล้วแหละ จริงๆ แอบเห็นคอนเซปต์ตั้งแต่ตอนที่ไป World Ducati Week ในปีก่อนนู้นเลยนะครับ แต่ตอนนั้นยังเป็นความลับอยู่ยังไม่สามารถถ่ายอะไรได้ แล้วก็มีโอกาสได้ไปเจอที่ EICMA คันจริง ก็ต้องใช้คำว่าจากที่ดูเบื้องต้นน่ะพื้นพื้นฐานเครื่องยนต์ก็คือเป็น Desmodue แปดร้อยซีซีเหมือนเดิม ซึ่งส่วนตัวผมชอบเครื่องยนต์บล็อกนี้นะ มันมีเสน่ห์แบบ เป็นสไตล์เครื่องยนต์รอบต่ำที่ดูคติใช้อารมณ์นี้มานานนะ มันได้ feel ที่ผมว่าขับสนุกขับในเมืองบอกได้เลยว่าขับสนุกรอบ service หรือว่าการ service ไม่ได้สูงมากนะครับ กับอีกจุดหนึ่งก็คือในโฉมใหม่น้ำหนักลดไปถึง สี่ กิโลกรัมนะครับ เอาง่ายถ้าดูจากสายตาเนี่ย ผมเคยมีโอกาสได้คร่อมแล้วรู้สึกเลยว่ามันเล็กลงมากๆ เพิ่งเห็นเองเหมือนกันนะว่าสเปคเขาหายไป สี่ กิโลกรัมนะครับ สังเกตว่าดูเนี่ยเครื่องพื้นฐานตัวเดิม แต่ถังน้ำมันเอ่ย subframe เอ่ยท้ายเอ่ยเอาว่าหลาย ๆ อย่าง ผมว่ามันดูทำให้รถมันกระชับขึ้นนะครับ ผมว่ามันเป็นเทรนด์ใหม่ของดูคติแหละที่แบบเน้นเครื่อง performance เครื่องใหญ่นะครับ แต่ตัวรถทำออกมาได้ขนาดที่ใช้คำว่าไม่ได้ใหญ่มากนะครับ อันนี้เนี่ยเทียบกับตัวพี่ดอมนะครับ ถือว่ารถถือว่าขนาดคันเล็กเลยนะ คนที่แบบส่วนสูงประมาณไม่เกิน ร้อยเจ็ดสิบ ผมบอกได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นสำหรับ แปดร้อยซีซีที่ขนาดน่าสนใจ คือในโฉมเก่าผมว่ามันก็ขับง่ายคุมง่ายอยู่แล้วล่ะ แต่พอตัวเนี้ยผมมั่นใจเลยว่าดูจากท่านั่งดูจากการขับขี่ ดูจากการยกรถขึ้นมาตั้งตรง ผมบอกได้เลยว่าขับง่ายกว่าในโฉมก่อนหน้านี้แน่นอนนะครับ ก็ใครลองดูมาชมคันจริงไม่แน่ใจว่านะตามโชว์รูมต่างๆ จะมีให้ชมหรือยังแต่ตอนนี้อย่างที่บอกว่าอันนี้เราอยู่กันที่ดูคติสุวรรณภูมินะครับ ที่แบบเปิดตัวกันสดๆร้อนๆเลย ก็น่าสนใจราคาเริ่มต้น สามเก้าเก้า Gift Voucher ทุกรุ่น สามหมื่นห้าพัน นะครับ เดี๋ยววันนี้เราเดินมาแล้วไงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ